ในที่สุดนะครับความฝันของเราก็เป็นจริงแม้ความฝันทั้งหมดอาจจะไม่เป็นจริงทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยปราศัยในพื้นที่ค่ายทหารแล้วนะครับก็มีที่กรมยุทธโยธาแล้วก็ที่มทบสิบเอ็ดนะครับที่กรมยุทธโยธาเนี่ยก็จัดพื้นที่ให้เราโดยจะให้ทหารประมาณหนึ่งร้อยคนมาฟังนะครับจัดพื้นที่ในการปราศัยให้ส่วนที่มทบสิบเอ็ดไม่จัดพื้นที่แล้วก็ไม่จัดกำลังพลมารับฟังนะครับให้เพียงรถแห่เข้าไปปราศัยแล้วก็แจกโบรชัวร์เท่านั้นซึ่งต้องบอกว่าก็ แอบเสียดายนะครับที่ ทหารทั้งชั้นผู้ใหญ่ทั้งทหารชั้นประทวนแล้วก็ทหารเกณฑ์ก็จะได้รับฟังแนวทางในการปฏิรูปกองทัพของเราเราต้องการปฏิรูปกองทัพเพราะเราเชื่อว่ากองทัพมีงบประมาณที่ไม่ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์มากเกินไปเราต้องการเงินนำงบประมาณส่วนนี้มาใช้จ่ายในสวัสดิการของพี่น้องประชาชนมาใช้จ่ายในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าและที่สำคัญเราอยากจะปรับขนาดกองทัพให้มีขนาดที่เล็กลงแต่คงประสิทธิภาพที่สูงขึ้นและที่สำคัญเราต้องการยกเลิกการเกณฑ์ทหารครับเพราะเราเชื่อว่าคนที่อยากเป็นทหารสามารถสมัครได้โดยที่มีสวัสดิการที่ดีมีการศึกษาและก็มีความมั่นคงในชีวิตมากกว่าการเกณฑ์ทหารเพราะการเกณฑ์ทหารหลายคนเป็นหัวหน้าครอบครัวหลายคนมีภาระหน้าที่หลายคนมีงานประจำกลับกลายเป็นต้องละทิ้งจากทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อมาเป็นทหารเกณฑ์สองปีและเมื่อครบเกณฑ์ทหารการจะกลับไปอยู่ในชีวิตเดิมๆพื้นที่เดิมๆหรือสวัสดิการเดิมๆมันเป็นไปได้ยากมากเราจึงต้องการให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหารครับและเราเชื่อครับว่า กองทัพไม่ว่าจะเป็นกองทัพใดนะครับเรือบกอากาศ นายทหารและนายทหารชั้นประทวนรวมถึงทหารเกณฑ์มีความรักในประชาธิปไตยไม่แตกต่างกันครับ เราอยากจะให้ทหารได้รับรู้ว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงศักดิ์ศรีของคนที่แท้จริงเป็นยังไงคนต้องเท่ากันกองทัพต้องเป็นกองทัพที่มีความภูมิใจแบบเมื่อก่อนที่สามารถใส่เครื่องแบบเดินออกมาบนท้องถนนแล้วมีแต่คนชื่นชมไม่ใช่แบบทุกวันนี้ที่ไม่กล้าที่จะใส่เครื่องแบบไม่ใช่ที่ใส่เครื่องแบบแล้วมีสายตาแปลกๆมองกองทัพถึงเวลาที่ชายชาติทหาร บุรุษและสตรีที่อยู่ในเครื่องแบบจำเป็นจะต้องได้รับความเชิดชูได้รับเกียรติยศกลับคืนมาครับ
โค้งสุดท้ายของการหาเสียงพี่เพชรมีความมั่นใจยังไง